ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off สานพลังเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผา ร่วมใจไม่เผาฟางสร้างเกษตรยั่งยืน พร้อมมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก 4-01 ให้แก่พี่น้องเกษตรกรณวัดปลงหลวงตำบลเวียงชัยจังหวัดเชียงรายว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินได้มีการรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนและพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ลดละเลิกการเผาวัสดุทางการเกษตรพร้อมสร้างความตระหนักในเรื่องพิษภัยของหมอกควันไฟที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของคนในชุมชนผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นการทำลายหน้าดินทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ทำให้ส่งผลกระทบต่อการทำเกษตรกรรมโดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ทำการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรได้ทราบถึงประโยชน์ของการไถกลบตอซังพืชและการบริหารจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรที่เหมาะสมการจัดการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำพร้อมสาธิตการไถกลบตอซังพืชให้กับเกษตรกรเพื่อป้องกันการเกิดจุดความร้อนหรือฮอตสปอตที่จะส่งผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากการเผาเพื่อเตรียมดินปลูกพืชของเกษตรกรในพื้นที่ทั้งนี้ภายในงานยังมีพิธีการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก 4-01 ให้แก่พี่น้องเกษตรกรจำนวน 40 ราย โดยสปก.เชียงรายมีพระราชกฤษฎีกาประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน 921,138 ไร่ มีพื้นที่ดำเนินการ 17 อำเภอ 588,001 ไร่ และได้ดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรไปแล้วจำนวน 70,738 ราย 102,846 แปลง เนื้อที่ 578,813 ไร่